สวัสดีครับ คลิปนี้สั้นๆเกี่ยวกับการล้างทำความสะอาด ด้ามสำหรับชงกาแฟยี่ห้อ KRUPS เอ็ก พี ห้าหกสอง คือเครื่องชงเสียซึ่งก็จะทำคลิปในการซ่อมต่อไปอีก สำหรับอันนี้จะทำคลิปสั้นๆเกี่ยวกับทำความสะอาดด้ามจับชงกาแฟเท่านั้น เพื่อนผมที่เอามาให้ซ่อม คอกาแฟชอบชงเอง บอกว่าไม่เคยล้าง ไม่เคยถอดล้างข้างในเลย ซึ่งผมก็จะหาข้อมูลแนะนำให้ ถอด เริ่มแรกด้วยการถอดด้านบนหรือด้านหน้า ซึ่งก็ต้องใช้ไขควงหกแฉก เบอร์ ที สิบ คลายสกรูออก แล้วล้างทำความสะอาด ซึ่งอันนี้ก็คงไม่ต้องไขเข้าไขออกบ่อยๆ เพราะมันอาจจะทำให้สกรูหรือเกลียวมันเสียได้ นานๆ ถ้ามันไม่ค่อยออก หรือมันอุดตันก็ค่อยล้างด้านหน้า สำหรับด้านล่างนั้น ก็จริงๆแล้วสามารถบิดทวนเข็มปลดล็อกแล้วเปิดดึงออกได้ ทำความสะอาดได้ อันนี้เพื่อนบอกว่าตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยเปิดเลย ผมก็เปิดไม่ออกเหมือนกัน มันแน่นมาก ซึ่งถ้าดูจาก YouTube อื่นตามภาพนะครับ ขอขอบคุณเจ้าของ YouTube ที่ผมจับภาพมา เขาถอดแล้ว เขาถอดล้าง แล้วก็ปิดกลับ โดยปลดล็อกแล้วหมุนบิดตามเข็มนะครับ ทวนเข็มคือคลายออก ตามเข็มคือขันให้แน่น ซึ่งก็จะมีมาร์คให้เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จแล้วสำหรับการล้างทำความสะอาด สามารถที่จะถอดล้างได้บ่อย แต่ว่าอันนี้ถอดไม่ได้เลย กลัวมันจะพัง เอาไว้ให้ใช้ไม่ได้จริงๆก่อนค่อยเสี่ยง ครับก็ขอจบคลิปนี้ ไว้ดูคลิปการซ่อมที่เป็นปัญหาของเครื่องชงกาแฟ ซึ่งเป็นตัวสำคัญในตอนต่อไปครับ ขอขอบคุณที่ชมกันจนจบ
ห้าสิบวินาทีเนี่ยมันจะรอแป๊บ
สวัสดีครับ
จะรอ